สวัสดีครับ มาพบกับเอทัดยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีกระบะนะครับแคปตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับ เป็นเจ้า TOYOTA REVO นะครับ สองจุดสี่ นะครับ Z Edition นะครับ ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าของเจ้า REVO คันนี้เลยครับผม ครับผม กระจังหน้าของเจ้าตัว REVO Z Edition คันนี้นะครับ จะเป็นกระจังสีดำนะครับ รมควันนะครับ ดูสวยนะฮะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกนะ เป็นกระจกสีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยนะ จะเป็นล้อนะฮะ ตัวนี้นะครับ ใส่ล้อแต่งมาด้วยนะ เป็นล้อ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ รัดด้วยยางนะครับ สองห้าห้า นะครับ ห้าสิบทับสิบแปด นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่กันเลยนะ ครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ มือเปิดเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ ผมเปิดออกมานะ ตัวนี้นะ ให้แม็ก liner มาด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวรัดของนะฮะ ให้มาทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เราสามารถขนของนะครับ ไปเที่ยวได้หรือว่าลูกค้าท่านใดที่เป็นสายไปตลาด หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถที่จะใช้ได้นะ ขนของได้เยอะมากนะครับผม ครับเดี๋ยวต่อไปไปดูด้านข้างอีกฝั่งนะ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เห็นได้ชัดจะเป็นตัว Z Edition นะครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่นตัว Z เนาะ แล้วก็โป่งล้อที่ใหญ่นะ พอเราใส่ล้อไปเนี่ยมันก็ไม่ล้นนะ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผม แล้วก็ฝาเปิดน้ำมันก็อยู่ทางนี้นะ แล้วก็รถคันนี้ใส่น้ำมันที่ อ่า บี เจ็ด ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะ ครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ก็ให้พละกำลังที่ค่อนข้างแรงนะฮะ แล้วก็เราสามารถขนของได้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ หรือว่ารอยน็อตน็อตต่างๆเนี่ยจะเป็นเดิมไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็จุดแต้มสีต่างๆที่อยู่ภายในห้องเครื่องเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมที่เป็น คิว ซี โรงงานที่เขาเช็คมาแล้วนะครับ ว่าไม่มีการขยับแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานด้วยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันครับว่าเจ้า REVO Z Edition เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม ครับผมเราเข้ามาอยู่ในตัวรถของเจ้านะครับตัว REVO Z Edition คันนี้กันแล้วนะครับ ก็พวงมาลัยนะเป็นแบบสามก้านนะครับ จับกระชับมือนะครับ ขับง่ายแน่นอนนะครับ ส่วนนะครับเครื่องอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ แล้วก็มีช่องเสียบนะครับ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษนิดนึงนะ มีการเชื่อมต่อแบบ Android Auto และก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านล่างเนี่ยเราก็จะมีเป็นนะครับ ตัวจุดบุหรี่นะครับที่เรียกจุดบุหรี่เนาะแล้วก็เกียร์เป็นแบบหก สปีดนะครับ ในการกรณีถ้าเราจะถอยหลังเนี่ยเราดันไปที่ตัวเกียร์หนึ่งนะครับให้สุดแล้วก็ดันขึ้นไปอย่างนี้เนาะ จะมีเสียงเตือนนะครับ ก็คือจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยคอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ที่เก็บของนะครับนิดหน่อยนะครับได้นะฮะแล้วก็ด้านบนนะฮะก็จะเป็นที่บังแดดนะครับทั้งสองฝั่ง แต่ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะมีกระจกสองหน้าให้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มีไฟส่องแผนที่อะไรต่างๆที่เก็บนะครับตัวแว่นนะฮะอันนี้เป็นเครื่องนำด่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้มันจะเป็นแคปใช่ไหมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเปิดแคปให้ดูนะว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดแคปให้ดูนะครับผม โอเคเห็นไหมฮะ ว่าพอเราเปิดแคปมาแล้วเนี่ยพื้นพื้นที่มันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้นะครับลูกค้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะเจ้า TOYOTA REVO นะครับตัว Z Edition นะครับปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เอโดยตรงก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หก สาม ศูนย์ นะครับบริษัทของเรานะครับบริษัททัดยนต์ออโต้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนสวนสยามนะครับทะเลกรุงเทพนะอยู่ตรงข้ามกับสยาม Amazing Park นะครับการเดินทางเดินทางมาง่ายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรามอินทรานะครับเจอไฟแดงเลี้ยวเข้ามาเลยตรงโรงพยาบาลเนาะแล้วก็ในส่วนของเสรีไทยเนี่ยจะเข้ามาทางซอย เจ็ดสิบห้า นะครับยังไงก็เอขอฝากเจ้าตัว REVO Z Edition คันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้เอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ